สวัสดีค่ะ แม่น้องแป้งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่น้องแป้งเนาะค่ะ
ค่ะ
ว่าน้องกอบฝันอีกเนาะ
ค่ะน้องป๊อบฝันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องกอบเพิ่นสิให้ตัวเก่าบ่เลขเพิ่นสิอยู่เก่าบ่เนาะเพิ่นฝัน
ค่ะ ค่ะ
จ้าเพิ่นฝันคลิปสองเพิ่นเนาะค่ะ
ใหม่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รอบสองเพิ่นฝันว่าแฟนเพิ่นตายค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ฝันอันที่เขาเขาบอกเขาห้องมาบอกว่า แฟนตายแล้วเด้อไอ้แบงค์ตาย อัน
อืม
สิบหกนาฬิกาเพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
สิบหกนาฬิกาก็คือสี่โมงแลงเนาะ
แม่นจ้ะบัดนี้เพิ่นก็เอาศพไปบ้านเพิ่นว่าไห้ห้องจนว่าเนาะบัดนี้ย่าเพิ่นก็มาว่าไว้บ้านก่อนเพิ่นว่าความฝันน่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันสั้นๆก็มีแต่ห้องไห้นั่นน่ะค่ะบัดนี้ก็บ้านเลขที่เพิ่นนั่นเก้าเก้าเนาะเอาศพก็ทับหาหาหาสอง
ค่ะ บ้านเลขที่ เก้าเก้าทับห้าสอง
แม่นค่ะแต่ว่าเพิ่นว่าอั่นบ่แม่นเลขเก้ามันสิกลับหัวเป็นหกบ่เพิ่นว่า
อื
เพิ่นก็บอกเป็นสองความ
ม
ค่ะ
ค่ะ
อันบัดนี้เอ้ยไอ้แบงค์เกิดวันที่เจ็ดเพิ่นว่า
อายุแฟนเพิ่นเท่าใดคุณแม่ เกิดวันที่เจ็ด
เดือนสามบอกเพิ่นอายุยี่สิบสองปีเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม เกิดวันที่เจ็ดเดือนสามเนาะ
ค่ะ
ค่ะเผื่อมันจะมาเป็นเจ็ดสามบ่มันนะบ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกรายละเอียดแม่มาเบิดเด้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ค่ะ
อายุยี่สิบสองเพิ่นว่า
อืม
เวลาเสียสิบหกนาฬิกาตรงเลยได้เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นก็บอกเป็นสองความอีกเพิ่นละบ่แม่นมันสิมาเจ็ดสามบอกเพิ่นว่า
บ่แน่ก็อาจจะเป็นเจ็ดสาม
ค่ะ
เออแต่ว่าเพิ่นเขียนมาให้แม่จั่งซั้นนะว่า
เนาะ
ค่ะ
อันเกิดวันที่เจ็ดเดือนสามเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
อืม
ค่ะ
ตายนี่เป็นเสียงคนร้องมาบอกบ่คุณแม่
เขาฮ้องมาบอกว่าบ่แฟนแฟนเจ้าแฟนแฟนหนูเสียแล้วนะจั่งซี้นะเขาเว้าไทยเนาะ
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าเสียสิบหกนาฬิกาเขาเว้าไทยนะเพิ่นว่าเพิ่นเลยเว้าให้แม่ฟัง
ค่ะ โอ้
เออก็ก็แปลกอยู่เนาะว่าฮ้องมาใส่แบบเขาเลยให้ฮ้องนะเพิ่นว่าเอาเมืองบ้านเพิ่น
บาดนี้ในความฝันน่ะน้องเพิ่นเห็นศพแฟนเพิ่นบ่ได้ไปบ่
เห็นตีก็เห็นอยู่ในโลงในหยังนี่ใส่โลงเลยไห้ฮ้องบ่ได้เฮ็ดอิหยังเพิ่นน่ะมีแต่ไห้เพิ่นว่าก็เห็นมีมีโลงนำอะติ
โอ้ใส่โลง โอ
เพราะว่าเพิ่นเสียน่ะนะเพิ่นว่าแบบคือเพิ่นฝันเห็นพ่อใหญ่นกเสียน่ะ
้ โอ
ค่ะ
้ค่ะค่ะ
แบบเดียวกัน จังว่าเลขมันสิเข้าอีกบ่เพิ่นจังว่า ตัวนี้คลิปสองเพิ่นเนาะ
บ้านเลขที่ ค่ะ บ้านเลขที่นี่เอาศพแฟนมาไว้ก็ไว้บ้านเพิ่น
เอิ้นบ้านเลขที่เพิ่นห้าห้าห้าสองเก้าสิบเก้าทับห้าห้าสอง
ค่ะ เก้าสิบเก้าทับห้าห้าสอง
ค่ะห้าสองตัว
โอ้ ค่ะ เก้าสิบเก้าทับห้าห้าสองเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่ามันมันบ้านใหญ่เนาะ
ค่ะ
บ้านบ้านแม่นค่ะแบบนั้น
อืม ค่ะ
จักจักสิว่าจับจั่งใดบ่รู้ตัวนี้
ค่ะ ก็เห็นโลงเลยว่าซั่นซะ
หาสองสอง แม่ก็เอามาไว้บ้านเพิ่นว่าเอามาไว้บ้านก่อนจั่งสิเอาไปวัดนะเพิ่นว่าแม่แม่แม่แฟนเพิ่นน่ะว่า
ค่ะ
น้องป๊อบเพิ่นเพิ่นเพิ่นตีเอาสองตัวบ่
จ้าเพิ่นว่าหรือว่า อันหรือว่าเลขเก่ามันสิเป็นเลขอันหกบ่เพิ่นว่า หรือว่ามันสิมาหกสองนำบ่เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
เนาะก็บ่ฮู้เพราะว่าเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ฮู้แหล้วเพิ่นว่าเพิ่นฮ้องเพิ่นไห้เนาะ
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
เออเออให้เพิ่นอันนี้เอาเนาะกับ
พิจารณาเอาเนาะคุณแม่เนาะเพราะว่า
แม่แม่ก็บ่ฮู้กับเพิ่นเพิ่นส่งมาให้แม่แบบนั้นน่ะค่ะ
ของของของเพิ่นฝันนี่เพิ่นฝันเกี่ยวแก่กับตัวแฟนเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะแฟนเพิ่นอายุ
เพราะว่าก็บ่ได้แบบว่ามีคนมาบอกเลขบอกหยังเนาะ
ยี่สิบสองปี แม่นจ้าก็เลย <laughs> อยากเว้าให้ฟังเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันออกบ้านเลขที่บ่เพิ่นก็บ่รู้
เพื่อเกี่ยวแก่กับบ้านเลขที่หรือว่าอายุแฟนจั่งซี้เนาะคุณแม่เนาะ
แต่ว่าสิบหกนาฬิกามันก็เข้ากับแม่ฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันคลิปแรก
ค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หกอะเนาะ
ค่ะ
เวลาเสียชีวิตนี่ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์
เออ
เนาะ
สิบหกตรงเลยเด้เพิ่นว่าเขา
ค่ะ
ค่ะ
เว้าน่ะเขาได้ยินในหูนั่นนะ
ค่ะ
บ้านเลขที่นี่ เก้าเก้าทับห้าห้าสอง
แม่นฝัน
แล้วก็วันเกิดแฟนเพิ่นนี่
วันที่เจ็ด
เกิดวันที่เจ็ดเดือนสาม
แม่น
เพิ่นว่าบ่แน่ก็อาจจะเป็น
เพราะว่าเพิ่นหันบ่เฮ็ดมีแต่ไห้ไห้เดียวเนาะหาฝันแบบอันนี้นี่ได้
ค่ะ
ค่ะ
แม่ว่าซั่น
อายุแฟนเพิ่นนี่ยี่สิบสองปีเนาะคุณแม่เนาะ ในความฝันนั่นเห็นโลงพร้อม
แม่นค่ะก็ฝันฝันแบบคือจั่งเพิ่นฝันพ่อใหญ่นั่นล่ะงวดลงงวดว่าหันล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าจั่งใดเพราะว่า
ค่ะแต่ว่าก็สำคัญอยู่โรงก็
เพราะว่า เพราะว่าคนเสียเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเห็นโลงศพอยู่ในเรือนเนาะ
ตายก็ คือศูนย์เนาะ
ค่ะ บ่แน่อาจจะเกี่ยวแก่กับบ้านเลขที่ก็ได้เนาะ
ค่ะ
แม่นหาสองคือว่าเก้าเก้าหกเก้าไปซั่นเนาะ
เก้าเก้าทับห้าห้าสองนี่เนาะ ค่ะ
อาจจะเป็นหกสองสองหกสองเก้าเนาะ
ค่ะ
แต่กี้เคยเคยฝันเกี่ยวนั่นเด้มันบอกมันฝันออกเก้าสอง
ค่ะ
ค่ะ
เนาะแต่ว่าตัวนี้ก็บ่ฮู้ว่า
บ่รู้ว่าสิเป็นตัวใดเนาะคุณแม่เนาะ ก็ให้เลือกเอาเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังเพิ่นก็บอกว่าให้หมุนเอาในนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นฝันจั่งซั้น
เพราะว่าบางครั้งนี่อาจจะมาอายุหรือว่าบางเทื่อก็อาจจะมาบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ เพิ่นฝันลางเทื่อก็บ้านเลขที่ลางเทื่อก็อายุเพิ่นบอกเพิ่นฝันตอนฝัน
แต่ว่าเวลาตายนี่ก็สำคัญอีกเดะ
ค่ะ
เพราะว่า
เขาเอิ้นมาใส่เดะ
เขาเอิ้นมาบอกเนาะ แล้วก็บอกว่าเสียชีวิตนี่เวลา
ค่ะ
สิบหก
นาฬิกา
นาฬิกาเนาะคุณแม่เนาะ
ก็เป็น
จ้ะ
สี่โมงแลงเนาะ
ค่ะ ก็จั่งใดก็ให้
มันก็สี่เนาะ
ค่ะ
คันแม่นว่าภาษาบ้านเราเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คือคือคือบ้านเฮานี่ก็สิเป็นสี่ศูนย์เนาะ
ค่ะ
บัดนานมาตัวเก่า
เว้าไปได้หลายแบบเนาะคุณ
สี่ศูนย์ก็บ่จัก
ค่ะ
เราก็บ่รู้แต่ว่าเราบ่ตีดอกเนาะ
แม่เนาะ ค่ะ
บ่เอา
ค่ะ
ให้แล้วแต่ผู้ชมเพิ่นสิอันนี้เอาเนาะ
ตามเพิ่นว่า ค่ะเอาตามเพิ่นบอก
ค่ะจับเอาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็มีส่ำนี้เนาะเรื่องราวความฝันของน้องป๊อบเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะฝันมื้อใดก่อคุณแม่
มื้อคืนค่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
เพิ่นฝันมื้อคืนเพิ่นก็โทรมา
ขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของคุณแม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้องป๊อบเนาะค่ะเนาะเป็นความฝันในคลิปที่สองเนาะค่ะเนาะหลังจากคลิปแรกผ่านไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นสามีเสียชีวิตค่ะมีผู้หญิงฮ้องมาบอกว่าสามีตายนี่เวลา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบ้านเลขที่เพิ่นเก้าเก้าทับห้าห้าสองค่ะสามีเพิ่นเกิดวันที่เจ็ดเดือนสามค่ะจับใส่เป็นเจ็ดสามสามเจ็ดก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอายุสามีเพิ่นนี่ยี่สิบสองปีค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่น้องป๊อบเพิ่นฝันว่าสามีตายค่ะจนได้มาจัดงานศพอยู่เรือนค่ะเอาศพใส่ในโลงจนเห็นศพเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคนก็มาเรือนเพิ่นหลายค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของน้องป๊อบเนาะค่ะเนาะเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามช่องจ่าป้อจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ